สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง
นี่ค่ะไปกับช่องน้องเจนช่อง
ช่องอะไรช่องบ่าวนิพนธ์พากิน
ช่องเน้น
ช่องบ่าวนิพลพากินพาเที่ยวครับวันนี้ครับผม
วันนี้พื้นหลังเปลี่ยนไป
ได้ ได้ เปลี่ยนไปบ่วันนี้เราอยู่ห้องน้องนนท์ไง
น้องนนท์ล่าดื้อ
นี่มามามากินทุเรียนครับผมขอบคุณขอบคุณเจ้อ้อมเลยขอบคุณ ขอบคุณครับสำหรับทุเรียนนะครับผม สวยๆเนื้ออ่าสุกพอดีทานเลยนะผมแต่ไม่เละนะผมมามากินน้ำกันแล้วก็มี
ใช่ มีข้าวเหนียวมะม่วงด้วย
ข้าวเหนียวทุเรียนสิข้าวเหนียวมะม่วงได้ไงป้าดเบิ้ง
มีข้าวข้าวเราขอลองกินข้าวก่อนขอกินข้าวก่อน
ย่างงามเลยครับผม ไหนน้องเกณฑ์ก็ยังไม่ขอบคุณเลย
อืมข้าวมันลอยข้าวมัน
ขอบคุณหน่อยขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณแล้วเมื่อกี้
เหรอเอามามามาเป็นสีใด
ไม่สีอะไรบ้าง
มีสีขาวกับสีใบเตยนะครับนี่นี่นี่
โอ้ยไม่ให้หนูกินทุเรียนเลย
กดให้หน่อยขาวหน่อยดินี่ โอเค
ไปกินยังไม่ได้กินทุเรียนเลย
มากินกิน เหรอมา
มาลองกินกัน
มากินกันมากินกัน
โอ้ยไม่ให้หนูกินทุเรียนเลย
มันบ่เห็นเลยพี่น้องมันบ่มีโต๊ะ
วันนี้เราอยู่บ้านน้องนนท์ไม่มีโต๊ะ
อืม เหรอมามา
แป๊บนึงนะคะเดี๋ยวไปเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราใช้อันนี้เลยกล่องขวดนม
มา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 ไม่มีหวังวาง
ข้าวเหนียวมะม่วงอาจจะไม่เห็นหน่อย
เขาเขาเอิ้นข้าวเหนียวทุเรียนของมึงจับเอาจิลูกเบิ่งพี่น้อง
ไม่ได้ใช้ช้อน
กดสีขาวให้หน่อยดิเบิ่งพี่อ่ะอุ้ยใหญ่อีหลีโอ้
เดี๋ยวเราจะกินกันดูนะคะ
เจ้า น้องเกณฑ์จะเอาอะไร
ทุเรียนม้วนทอง
เอา
อยากกินโอ้ยโลกย่าอย่าเอาไว้ตรงนี้ดิจะใช้ซ่อม
ชื่อเอามันจะ มันจีเลอะ
เริ่มอ่อน
เลอะตรงไหนวะเนี่ยทุลักทุเลครับ
อืมอยากดูคลิปพวกทุเรียนไอติมอ่ะลองดูได้เลยนะคะเดี๋ยวพี่ไปกินใหม่ได้ละเดี๋ยวพ่อเราเอารสอะไรดี
อืม อะไร
ข้าวเหนียว
นี่แซ่บ
อืม
ร้าน
พอดีเลย
ข้างๆกันกับร้านเจ้อ้อมขายข้าวเหนียวมูน
ข้าวเหนียวหมูแล้วมีเพิ่น ครับ
อืมแซ่บ
ของทุเรียนเกจ้ะ
แมน
อืม
เจ๊เจ้อ้อมให้เอาของฝาก
อืม
ขอบคุณเจ้อ้อมด้วยนะครับผมสำหรับทุเรียนอร่อยแซ่บๆ
ขอบคุณค่ะแซ่บ
ย่าจะถ่ายย่าเดียวกัน
เหรอ
น่าขายยาเดียว
มื้อนี้มื้อนี้เอามา อ่างแม่ลูกอ่อน แม่ลูกอ่อนกินได้ แต่ห้ามกินหลาย กินพอให้หายอยากนะครับ
อืม
กินโลด <laughs>
อืมจะบอก อืม
ขอบคุณนะครับผม
แม่ แม่
แม่บอกแม่จะกินหลายมาน้อง
แซ่บ ล้างแซ่บแล้ว
ทำนี่พอดี
อืม
จะเอ๊ะย่าพ่อ จังเลยพูดก็เป็นเก่งจังเลยพูดก็
หวานหวานครับ หวานนี่เลยครับ
อืมเนาะ
เป็นเก่งจังเลยพูดก็เป็น
พิกัดร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินนะครับผม
อันนี้มัน
ไปอุดหนุนได้นะครับ
แข็งแซ่บ
ข้าวเหนียวข้าวอ่ะข้าวเหนียวข้าวเหนียวไอติมอ่ะ ไม่ใช่ ทุเรียนไอติมอ่ะ
อืม
เอารสอะไรดี
แซ่บ อืม ใบเตยหอมหอมครับ
น่ะ พ่อน่ะ
อ่าเบิ่งพูนี่ไหมครับพี่น้อง อื้อหือ
นี่เลย
แบบสุกพอดีกินนะครับ
ตอนนั้นน้องเจนไปสวนสัตว์มา
ไป ไปอุดหนุนได้ครับผมกับ ร้านเจ๊อ้อมตลาดนัดเรือบินนะผมเปิดทุกวันนะครับ ช่วงนี้เป็นทุเรียนนอกฤดูครับ ทุเรียน หน้าทวายแล้วพวกนี้ อืม
น้องน้องเจนมาเลี้ยงน้องทุกวัน
เหรอ มาเลี้ยงน้องหรือว่ามาให้น้องดู
มาเลี้ยงน้อง
ไม่เห็นเลี้ยงเลย
รับน้ำไหมน้อง
อยากเดินคู่เดินเกินแล้วค่ะ
มาได้อาบน้ำให้น้องไหม กินดีๆ
อืม
หวัง จับเอาอีพ่อบอกให้จับเอา เฮียเห็นปะเรามี ผู้ใหญ่เรียพี่น้อง เห็นปะ
โดดไปได้
น้ำไม่อีก พูดนะ ขอบคุณนะผมขอบคุณเจ๊อ้อมนะครับผม
เดี๋ยววันนี้ทุเรียนอร่อยมาก
ทุเรียนอร่อยอร่อยทุกวันเลย อร่อยทุกวันเลยใช่ไหม ไม่ขอบคุณอีกเยอะ อืม
หนูไม่ไปด้วยนะคะ
วันนี้นะ
กูเตือนวันนี้อย่าลืมไปอุดหนุนนะ
บอกใครนะ
กูสน
เมื่อ เอฟซีหลายเนาะเจ้า
ร้านเจอ้อมนะคะ
จ้า
พ่อเลยนะ
ฮะ ตลาดนัดเรือบิน
ตลาดนัดเรือบินถ้าเห็นป้ายตลาดนัดเรือบินก็เลี้ยวเข้าไป
อืม เก่งมาก
ป้าย
ป้ายสีเหลืองๆลูก
ก็สีเหลืองนะคะ
อืม
ถ้าเห็นรูปหน้าเจ๊อ้อมก็
อืม
ต่อกินต่อไปเลย
ใช่
น้องเจนนี่
อืม
ใช้ช้อนเด็ก
อืม
ใช้ช้อนเด็กน้อยของน้องนนท์
อืม แซ่บปะ อร่อยครับข้าวเหนียวมูนก็แซ่บ กินดีๆเนี่ยจับเอาลูก
พยายามไปเรากินอันนี้กัน มันเปียกๆอ่ะ อืม
หอม เอาเดี๋ยวจะเพิ่งจะเพิ่ง เดี๋ยวจะเอาให้ เอา กินดีๆที่แล้วเนาะ ชีวิตยูทูบเบอร์พอลูกอ่อนเป็นที่แหละพี่น้อง นี่แม่เอาที่ตักออกได้แล้วแม่ อืม
เป็นกลัวมันเหนียวมือ อืม กินคู่กับมันอร่อย
นะ เบื้องเม็ดเม็ดเล็กๆ
เดี๋ยวเดี๋ยวรู้ให้เดี๋ยวให้ดูพูนี้ เล็บตั้งใหญ่อะ เม็ดก็เหมือนลูกออกเลยอะ
นะ
นี่ค่ะ เหมือนอะไรนะเหมือนแมวน้ำอะ
เรือ เป็นตั้งแต่กับแมวน้ำอ่ะ บอกน้องนนท์มากินดิ
น้องนนท์มากินครับ
บอกน้องนนท์มากินดิ น้องนนท์มากินทุเรียนครับ
ครับ
อร่อย
อร่อยไหม
พี่เกียนกินเยอะๆเลยให้อ้วนเลย
มา
ไม่เอาอยากกินเยอะเดี๋ยวเราเป็นร้านไหน
อืมอ๋อ
อ้วน
ไม่ต้องกินเยอะนะครับ กินให้พอ
แล้วไง
กินให้พอเหมาะ กินทุกวัน กินวันละน้อย
ถึงที่เราอยากกินถึงที่สุดแล้วค่ะ
อืม
เอาไปก่อนเลย แต่น้องเจนนี่นะคะจะไป
นั่นอากาศกินเลย
แค่อิ่มแล้วค่ะเดี๋ยวน้องเจนนี่จะล้างดีเอง
ระวังไว้ก่อนสิ อืม
ไปล้างน้ำอาเบียเลยตัวไปล้าง
อืม
ไปเลยอาเบียล้างมือให้แน่
อืม ไม่ไหม
กินข้าว
มา
กินข้าวคลิปกินข้าว
อืม
พี่ พี่มาที่หลังโอ้ยหลายยันอ้อห้อนนะ
มาสวัสดีค่ะ เอฟ ซี ก่อนสิ เดินมาก่อน ล้างมือเสร็จแล้ว
สำหรับคลิปนี้ก็ขอลากันค่ะบ๊ายบายค่ะ
สวัสดีค่ะโอ้ อืม
หมา
ยังไม่นอนอีก
มันยังไม่นอนอีกถึงสองทุ่มสามทุ่ม
ย่าฝันเห็นไหม
เป็นเย็นแต่ผู้เบียก
อืม
อันนี้เป็นไหมอ่ะ
อร่อยครับ
ด้วยเลย
พูใหญ่เลยนะ
มานอนอยู่สิ
อันนี้อันนี้ไว้
มีอะไร
นี่ ทาอะไร อยากทาทองน้อง
กินพูดเดี๋ยวก็อิ่มแล้วพี่น้อง
อันนี้ต้องทาท้องน้องอย่าง
อืม
มาแล้วอันนี้
แบบ
แล้วอันนี้ล่ะ โอ้ หายไป
เม็ดเล็กๆเอง
ต้องหันหน้าไปทางไหน
เออ เดินหาไฟ
ไฟอยู่ฝั่งนู้นหนูจะมองไฟอะไรให้นี่
หมูหาสี
เอ๊ะ อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้
หมูหาสี
โอ้ตัวร้อน
อืมครับ
ตัวร้อนตัวร้อน ร้อนนะ
เอาครับในคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้สักก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ